มนุษย์ป้าพาเที่ยว ต่อให้มันลุ้นระทึกแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปลุย ต่อให้มันหวาดเสียวแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปเอง จะไปปีนเขาหรือลงแก่งในสุดแรงป้าก็ยังสู้ตาย เพราะป้ามีความ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมนุษย์ป้าพาเที่ยว รายการที่พาคุยเปรี้ยวกันว่าหัวใจเฟี้ยวฟ้าวลืมคำว่าแก่มีแต่คำว่าเก๋าเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาและขนาดนี้ค่ะ ยายก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะ ดินแดนดึกดำบรรพ์สัตว์โลกล้านปีไดโนเสาร์ แพลนเน็ต ค่ะ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นแค่สวนสนุกค่ะ แต่เป็นแหล่งเรียนรู้แห่งโลก ดึกดำบรรพ์ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวนะคะพร้อมให้เราเข้าไปสัมผัส แล้วเขาปลุกชีวิตของเจ้าไดโนเสาร์ที่หายสาบสูญไปให้กลับมามีชีวิต มันจะตื่นตะลึงและน่าติดตามสักเพียงไหน ตามยายเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายยินดีต้อนรับสู่ไดโนเสาร์พลาเน็ตค่ะสำหรับโซนแรกนะคะจะอยู่ด้านนี้นะคะ
โอ้สวัสดีค่ะ
ขวามือเลยนะคะ คุณยาย
ค่ะ
จุดกำเนิดของไดโนเสาร์นะคะเดี๋ยวคุณยายเข้าอุโมงค์มิติเวลากันก่อนเลย
อุยตายแล้วจะได้เข้าอุโมงค์มิติเวลา
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะย้อนเวลาสู่ยุคแห่งไดโนเสาร์กันก่อนเลยนะคะสำหรับโซนแรกนะคะ
อุยตายตื่นเต้นจังเลย
งั้นยายไปเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ อุ้ยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่สวยจังเลยเนี่ยยายต้องยังไงมั่งอะตื่นเต้นนะค่ะ
สำหรับในโซนนี้นะคะเป็นชื่อโซนว่า
ค่ะ
เบเทโกร Dinosaur District นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจุดกำเนิดไดโนเสาร์
ค่ะ อ๋อ
ด้านในก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องนะคะแล้วก็จะมีไฮไลท์อยู่ที่ไข่ไดโนเสาร์ของจริงค่ะ
ค่ะ โอ้ จะได้เห็นของจริงๆเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
ตื่นเต้นมากนะสงสัยมันจะแก่กว่ายายนะคะไข่เนี่ย
หกสิบห้า ล้านปีมาแล้วค่ะ
โอ้โห สุดยอดค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปชมของจริงด้านในกันเลยดีกว่านะคะไปค่ะลูกไปยังไงคะทางนี้เหรอคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนี่อะไรคะ
สำหรับ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง The Eye of the Universe นะคะก็จะบอกเล่าเกี่ยวกับจุดกำเนิดแล้วก็จุดสิ้นสุดของไดโนเสาร์
เนี่ยเหรอคะ อ๋อ
ว่าทำไมไดโนเสาร์เผ่าพันธุ์ขนาดใหญ่จึงสูญพันธุ์ไปจากโลกนะคะก็จะได้มารับชมเป็นภาพยนตร์สามมิติค่ะ
อื ม อ๋อจะได้รู้ว่าจุดกำเนิดมันคืออะไรตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะถึงจะไปจุดอื่นต่อไปได้
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่
ยายพร้อมแล้วค่ะเปิดให้ยายดูเลยค่ะคุณขา
ได้ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้อะไรอะคะยายเวียนหัวไปหมดเลยค่ะคุณขา
เมื่อกี้เราก็ไปการทะลุมิติอุโมงค์กาลเวลานะคะมาที่ห้อง Fossil Area ห้องนี้เลยค่ะ
อ๋ออุโมงค์มิติโอ้โห
ไฮไลท์ของห้องนี้นะคะจะอยู่ที่ไข่ไดโนเสาร์ของจริงค่ะ
ค่ะ เหรอคะ
อายุ หกสิบห้า ล้านปี
มันอยู่ตรงไหนคะคุณ
อยู่ด้านนี้เลยค่ะ
พายายไปดูหน่อยนะคะยายอยากเห็นโอ้โหคุณผู้ชมเรามาดูไข่หกสิบห้าล้านปีกันค่ะ
ได้ค่ะ ด้านนี้เลย
นี่น่ะเหรอคะที่ว่าไข่ไดโนเสาร์ของจริงอะค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับไข่ไดโนเสาร์ของจริงเป็นฟอสซิลอายุ
โอ้โห
หกสิบห้า ล้านปีค่ะ
อ
ขอืงเจ้าเทอริซิโนซอรัสนะคะซึ่งค้นพบที่ทะเลทรายโกบีที่มองโกเลียนะคะ
ม โอ้จากทะเลทรายโกบีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นไข่แฝดติดกันเลยค่ะ
โอ้ โอ้โห
หายากมากๆค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยเราจะได้เห็นไข่ดึกดำบรรพ์หกสิบห้าล้านปีอยู่ที่กลางกรุงเทพขนาดนี้มันมีตัวให้ยายเห็นไหมอยากยายเห็นอยากเห็นอะ
ใช่ มีค่ะมีค่ะ
อยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ด้านนี้เลยค่ะ
โอ้นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะอ่าแล้วด้านนี้นะคะก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าของไข่ที่ดูเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อไอ้เจ้าตัวเนี้ยน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออไอ้เทเรโซโซฟรัสรัสอะไรนี่ใช่ไหม
เทอริสโนซอรัสค่ะ
อ๋อนี่นะคะโอ้ตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ไข่มันใบติ๊กเดียวเองนะคะคุณขา
เรียกว่าสวยงามเพราะว่าตรงปลายก็จะมีเรียกว่าเป็นขนคล้ายๆกับสัตว์ปีกด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
มันมียีนของไก่อยู่ในตัวไดโนเสาร์ด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อมันมียีนอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็รู้ว่ามันเป็นตัวนี้แล้วก็เป็นไข่ไอ้ที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อู้ตายตื่นตะลึงมากเลยละค่ะนอกจากไอ้ตัวนี้แล้วอะค่ะเดี๋ยวยายจะได้เห็นอะไรอีกอะคะคุณขา
เดี๋ยวจะพาไปห้องแลบไดโนเทอรี่ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะยายอยากเห็นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เหรอคะโอ้ค่ะดีค่ะ
ใช่ค่ะ
มนุษย์ป้าพาเที่ยว มนุษย์ป้าพาเที่ยว
สนับสนุนโดยเควิน่ากลิ่นสกัดจากธรรมชาติสำหรับไล่ยุงและแมลง
โอ
อ่าอันนี้ก็เป็นห้อง้แลบไดโนเทอรี่ค่ะ
ห้องอะไรนะคะ
ห้องแลบค่ะ
เป็นห้องแลบเหรอคะ
อ่านั่น
อุ้ย มีอะไรด้วยคะเนี่ย
เราก็จะจัดการแสดงไข่ไดโนเสาร์รูปทรงต่างๆมากมายค่ะ
เหรอคะไข่จริงหรือเปล่าคะเนี่ยหรือยังไงคะหรือจำลองมา
อันนี้จะเป็น โมเดลจำลองค่ะ
โอ้เขาจะมีบอกสายพันธุ์ว่าไข่ตัวไหนอะไรยังไงอย่างนี้เหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รูปทรงต่างๆ
โอ้โห
แล้วก็สายพันธุ์พวก
ดูสิคะเนี่ย
ทรงกลมก็จะเป็นไข่สายพันธุ์กินพืชอะไรแบบนี้ค่ะ
อือหือเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ดีจังเลยนะคะมาที่เนี่ยได้ความรู้แล้วก็สนุกด้วยสนุกไปค่ะคุณผู้ชมไปไปตรงนี้ต่อเลยค่ะ นี่เหรอคะเขาจะเข็นมาแบบ
นี่เป็นไข่รูปทรงต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวที่นักวิจัยกำลังเข็นมาค่ะ
อ๋อ
เป็นลูกของแบคิโอซอรัส
ค่ะ
เพิ่งเกิดเมื่อเช้านี้เลยค่ะ
เนี่ยนะคะผู้ตาน่ารักก่ระพริบตาได้ด้วยดูสิโอ้ย่
ใช แน
โอ้ตายแล้วดูสิคะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะคะจะได้เห็นเนี่ยโอ้โหดูดูดูสิน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่า แล้วก็
โอ้
ไข่ของมันก็จะอยู่ด้านหลังค่ะ เป็นรูปทรงกลมนะคะเป็นของสายพันธุ์กินพืชค่ะ
โอ้ค่ะ โอ้อันนั้นใช่ไหมคะตัวนั้นเหรอคะ
อ่านู้นนะคะ
อ๋ออันนี้ อุ้ย พูดตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะนักวิจัย
พูดตายแล้วเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ
ทำไมสัญญาณเตือนภัยดังคะ
โอ้ย ตายแล้วโอ้ย ตัวใหญ่มากเลยอะ
เหมือน
ไม่มีหรอกไข่ไปไปไปโอ้ย
เหมือนว่ามันจะไปแล้วนะคะ
มันจะไปแล้วนะโอ้ยยายกลัวจังเลยโอ้โหตายตายตายโอ้ยตื่นเต้นมากเลยนะคะเมื่อกี้มันมาตามหาไข่มานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยายกลัวฉี่ปิดเลยค่ะไปทางไหนต่อคะเนี่ยคุณขา
อ่าเดี๋ยวโซนต่อไปนะคะก็ออกประตูด้านนี้เราเลี้ยวขวาเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อด้านนี้เหรอคะโอ้งั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ไปกันค่ะทางนี้ใช่ไหมคะโอ้ค่ะค่ะ
ค่ะด้านนี้เลย อ่าแล้วก็โซนนี้นะคะจะเป็นโซนถัดมาจากโซนที่เราเข้าเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โซน Air Asia Staff Dino ค่ะ
อ๋อ
อ่าแต่ว่า
แล้วคือยายต้องมาตรงจุดนี้ต่อ
ใช่ค่ะ
แล้วยายมันจะทิ้งยายไว้คนเดียวเหรอยายกลัว
<laughs> ไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี พี่ไผ่นะคะ ที่เขาจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์ของเราค่ะ
อ๋อ อ๋อคนนี้เหรอคะเออสวัสดีค่ะยายขอบคุณมากนะลูกนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ขอตัวก่อนนะ
จ้า bye bye คนสวย เออดีจ้าอุ้ยสวยแล้วยังใจดีอีกเนาะพายายดูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
โอเค
โอ้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาโซนถัดมาเลยของผมนะครับโซนนี้นะครับจะเรียกว่า
ยังไงต่อ
Air Asia Star of Dino ห้องนี้จะเป็นห้องทำงาน
โอ้
ของนักบรรพชีวินวิทยาครับผม้
โอ นี่นะโอ้ยนี่อะไรอ่ะ
อ่านี่เป็นซากฟอสซิลนะครับที่
เหรอ
อ่าเราจำลองมาให้น้องๆและก็คุณลูกค้าได้รู้จักกันกับนี่เลย้กับซากฟอสซิลของลูกเจ้าไทแรนโนซอรัสเล็กอ่าและต่อมาเลยนะครับที่เป็นซากฟอสซิลของจริงนะครับไม้แปรสภาพเป็นหิน
โอ ค่ะ อันนี้เหรอคะ
ได้ครับผมได้มาจากแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้
โอ้เนี่ยเหรอคะอ๋อมันกลายเป็นหิน
อ่าครับผม ใช่ครับสิ่งเหล่านี้ถ้านักวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าการตกผลึกนะครับเพราะว่ามันแปรสภาพใช่ครับผมเพราะปกติ้สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูกหรือว่าไม้ปกติแล้วมันจะสามารถย่อยสลายได้เป็นอุปกรณ์นะครับที่นักบรรพชีวินวิทยาใช้ในการขุดเจาะซากฟอสซิลนะครับ
โอ้ โอ้เนี่ยเหรอคะ โอ ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้ นักอะไรนะ
นักบรรพชีวินวิทยาครับผม
บรรพชีวินวิทยา
ครับผมหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับว่าเป็นนักธรณีวิทยานะครับเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ
อ๋อนักธรณีวิทยา โอ้นี่คืออุปกรณ์ที่เขาใช้ใช่ไหมคะ
อ่า ด้านในใช่ครับผมก็มีแล้วก็นี่เท่านี้ก็ยังมีโมเดลนะครับที่เราทำมาให้ดูว่าการแบ่งชั้น้หินของไดโนเสาร์นะครับที่นักไดโนเสาร์เป็นสามยุคด้วยกันนะครับก็จะมีไทรแอสซิกนะครับจูราสสิกและครีเทเชียสยุคสุดท้ายนะครับ
ค่ะ โอ ค่ะ โอ
ทั้งหมด้นี้นะทั้งสามยุคของไดโนเสาร์นะครับจะเป็นมหายุครวมๆว่ายุคมีโซโซอินั่นเองที่นักวิทยาศาสตร์เราเรียกกันไว้นะครับ
ค่ะ อ
และด้านหืลังห้องก็ยังมีนะครับคุณยายด้านหลังห้องเรามีแผนที่โลกนะครับ
ม ค่ะ โอ้ นี่เหรอคะ
ครับผมนักบรรพชีวินเขาไปขุดค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์แต่ละประเทศนะครับที่เขาไปขุดค้นพบ้
โอ
แต่ละสายพันธุ์เลยนี่เลยครับ
ก็คือ ที่เขาไปขุดเจอมาแต่ละที่ทั่วโลกก็จะ
ใช่ครับผม ครับผม
สายพันธุ์ต่างๆอย่างนี้ โอ
ใช่ครั้บ
ดีจังเลยนะคะคุณขา
ครับผม แล้วเท่านี้ก็ยังไม่พอนะครับด้านในของผมยังมีไดโนเสาร์นะครับขนาดใหญ่เท่าขนาดจริงทั้งหมดเลยทั้งสามยุคของไดโนเสาร์นะครับ
ตายแล้ว ค่ะ นั่นพายายไปสัมผัสหน่อยสิใกล้ชิดเลยใช่ไหม
ได้ครับผมเชิญเลยใช่เลยครับผม้
โอ ดีจังเลยนะ โอ้ตายแล้ว
เชิญเลยครับ
โอ้สวยงามเนาะ โอ้โห
นี่ครับอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เพทิโอซอรัสนะครับเป็นไดโนเสาร์ใช่ครับอยู่ปลายยุคไทรแอสซิกยุคแรกของไดโนเสาร์นั่นเองครับผมตัวนี้
นี่เหรอคะ โอ้ตัวมันใหญ่มากเลยนะคุณ
ครับผมตัวนี้ชื่อว่าอีกัวโนดอนนะครับหรือว่ากิ้งก่ายักษ์
ไอ้นี่เหรอคะเนี่ย
ครับผมที่ผมบอกว่าน่าสนใจเพราะอะไรไหมครับคุณยายเป็นไดโนเสาร์ตัวแรกนะครับที่นักบรรพชีวินวิทยาขุดค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ
ค่ะ โอ้ไอตัวนี้เหรอ ขอจับหน่อยนะลูกนะ
ครับผม
โอ้น่ารัก
อ่านะครับไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ไปตรวจเซลล์แล้วนะครับจะมีลักษณะเซลล์และเกล็ดเลือดคล้ายกับ
ค่ะ ค่ะ
สัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนั่นก็คือเจ้าอีกัวน่านะครับ
ไอเนี่ยเหรอจ๊ะโอ้โห
ใช่ครับผมเขาจึงตั้งชื่อมันว่าอีกัวโนดอนนั่นเองครับคุณยาย้
โอ ตายแล้ว
นะครับ ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่มากนะครับเพราะยุคสุดท้ายไดโนเสาร์
โอ้ ใช่ โอ้ มันใหญ่มากนะ
ดุร้ายและก็ใหญ่นะครับตัวใหญ่มากขึ้นนี้นะครับเขาจะชื่อว่าเจ้าไทรเซราทอปนะครับตัวเนี้ย้
ตายแล้ว โอ นี่เหรอ
คุณยายเราเข้าไปตรวจฟันให้เขาสิครับเออไม่ใช่นี่คุณยายล้อเล่นครับผมตัวนี้จะเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ชนิดสุดท้ายที่ครอบครองโลกนะครับแล้วก็มาดูนี่คู่ปรับเขาตลอดกาลนะครับ
โอ้ เดี๋ยวกัดยายสิเออ โอ้นะนี่นะ อะไรคะเนี่ย
อ่านี่คือกิ้งก่าหางลูกตุ้มนะครับเจ้าว้า
อันนี้หางหรือหัวมันเนี่ย
ครับผมหางครับผมจะมีลักษณะหางเหมือนค้อนหัวมันอยู่ด้านนี้ครับคุณยายนี่มาดูหน้าตามันดีกว่านะครับ
หัวมันอยู่ไหนล่ะ โอ้
แล้วเรามาดูไดโนเสาร์นะครับที่ดุร้ายนะครับแล้วก็ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกในตระกูลนักล่านะครับที่อยู่ในยุคที่สามของไดโนเสาร์นั่นก็คือเจ้าไทรันโนซอรัสเร็กนะครับหรือว่าเราเรียกสั้นๆกันว่าทีเร็กนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ โอ้ ไอ้นี่เหรอไอ้ที่เล็ก
อ่านี่แหละครับ
โอ้ไอ้ตัวร้าย
ฉายาก็คือกิ้งก่าทรราชนะครับตัวนี้
โอ้ชื่อก็ทรราชน่ากลัวเนาะ
มนุษย์ป้าพาเที่ยว มนุษย์ป้าพาเที่ยว
สนับสนุนโดย พี ที ที ไลฟ์สเตชั่น ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
สวัสดีครับ พบกับผมพลังพิทักษ์โลก คุณผู้ชมทุกท่านคงเคยได้ยินว่าเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเดิมชื่อว่าเขื่อนแม่งัด ความสำเร็จของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนคือการได้ทำนาการเพาะปลูกทั้งพืชยืนต้นให้ผลและพืชล้มลุกประจำฤดูกาล ตลอดถึงผักชนิดต่างๆก็สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี แม้ว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงหน้าแล้งไม่มีฝน และทั้งเขื่อนปล่อยน้ำลงมาทางตอนล่างน้อยก็ตาม ทั้งนี้เนื่องจากระดับน้ำใต้ดินมีความตื้นเพียงพอแก่การหยั่งราก เพื่อดูดซึมขึ้นมาหล่อเลี้ยงลำต้นของต้นไม้ได้ตลอดทั้งปี ราษฎรในพื้นที่จึงไม่กระทบกระเทือนแต่ประการใด ในขณะที่หลายๆพื้นที่กำลังร้องขอน้ำเพื่อช่วยเหลือแปลงเพาะปลูกประโยชน์ที่เกิดจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนถัดมาคือการบรรเทาอุทกภัยในเขตลุ่มน้ำปิงโดยเฉพาะบรรเทาน้ำหลากเข้าท่วมตัวเมืองเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำที่เป็นอาหารโปรตีนของชาวบ้านสามารถสร้างอาชีพเสริมทางการประมงน้ำจืดอย่างเช่นการเลี้ยงปลาในกระชังเป็นต้น เมื่อท่านผู้ชมท่านใดได้เข้าไปใช้บริการในสถานีบริการน้ำมันปตท.แล้วเห็นถังขยะแล้วช่วยกันแยกขยะรีไซเคิลออกจากขยะที่ต้องนำไปกำจัด เท่านี้คุณผู้ชมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือสังคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แยกแลกยิ้ม ดอท คอม และสำหรับวันนี้ผมและพลังพิทักษ์โลกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
มนุษย์ป้าพาเที่ยว
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตาปลาหมึก
ตอนนี้อยู่ไหนละคะ
อ่าโซนถัดมาเลยครับต่อจากสวนไดโนเสาร์ของเราครับกับโซนนี้เลยนะครับ Dino Eye นะครับด้านในของ Dino Eye นะครับก็จะมีในส่วนของชิงช้าสวรรค์ของเรานะครับหรือว่าคริสตัลแคปซูลนะครับ
ค่ะ โอ้เนี่ยเหรอคะ
ที่มีความสูงถึง สี่สิบสอง เมตรเลยนะครับอ่าเป็นอันดับสองของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห สูงมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอันครับในส่วนของ Dino Eye นะครับนั่นก็คือยุคน้ำแข็งนั่นเองครับยุค ไอ เอส นะครับ
ในนี้เหรอคะ
ใช่ครับผม้
โอ คุณผู้ชมค่ะ
อ่า
งั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้เลยครับเพราะในนี้นะครับยังมีไดโนเสาร์อีกมากมายเลยที่อยู่ด้านในนะครับ
ไปค่ะ ค่ะ โอ้ในนี้นะคะ
ครับเดี๋ยวทางด้านนี้นะครับเรามาถึงนี่กันแล้วนะครับกับคริสตัลแคปซูลนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับคริสตัลแคปซูลจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ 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 เท่าไหร่คะ
สองร้อยบาทต่อหนึ่งท่านครับผมเดี๋ยวเชิญเข้าไปด้านในเลย
เนี่ยเหรอคะโอ้งั้นยายขึ้นเลยนะ
ชิงช้าสวรรค์ของเรารอบนึงนะครับในการหมุนรอบก็จะใช้เวลาประมาณสิบ
ค่ะ
สิบนาทีนะครับ
อุยตายสิบนาทีก็นานเหมือนกันนะคะ
ครับผม เพราะนานครับจะได้ชมวิวกัน้
โอ
ในกรุงเทพของเราได้นะครับ
โอ้ แสดงว่ามันก็คือค่อยๆ
ใช่ครับผม
ขึ้นไปอย่างนี้
ครับผม
โอ้
ทางด้านขวานี่ก็จะเป็นทางในส่วนของยุคจูราสสิกนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเจ้าพาราซอร์แล้วก็จะเป็นยุคครีเทเชียสนะครับยุคสุดท้ายครับผม
โอ้เหรอคะโอ้ แล้วไอ้ชิงช้าอะไรคริสตัลอะไรของคุณเนี่ย มันปลอดภัยใช่ไหมคะ
ปลอดภัยแน่นอนครับเพราะว่านอกจากเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่คอยดูแล
โอ้ ค่ะ
อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังมีพี่ life lifeguard นะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็น
โอ
คนที่ดูแลโดยส่วน้นี้โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาคอยดูแลควบคุมคริสตัลแคปซูลนะครับ
โอ้ ก็คือการันตีได้เลยค่ะว่าปลอดภัย
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราไปขึ้นคริสตัลแคปซูลกันมาแล้วนะครับที่ Dino Eye และโซนถัดมาเลยครับกับโซนนี้ครับ
ค่ะ
เซเว่น ดี Amazing Park นะครับโซนนี้เป็นโซนน้องใหม่ของเราคือเดี๋ยวคุณยายจะได้ไปสัมผัสกับสัตว์นานาชนิดที่ในนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะพาคุณยายเข้าไปสัมผัส
โอ้งั้นเราก็ไปกันเลยดีไหมคะ
อ่ะจะรออะไรล่ะครับคุณยายเชิญครับผมเชิญทางด้านนี้เลย
เอาค่ะคุณผู้ชมตามยายมาค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะพาคุณยายนะครับไปสัมผัสวันนี้น่าจะเป็นเอ่อในส่วนของยุคซาฟารีครับไม่ใช่
ค่ะ
ocean นะครับ
เหรอคะ ยังไงคะ
อ่า
ต้องทำอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวคุณยายไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแต่คุณยายเดินขึ้นไปด้านบนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ เวทีเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับผมไม่ได้ขึ้นไปประกวด
โอ้
I Can See You นะครับไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ครับ
โอ้แล้วทำอะไรคะทำอะไรคะ
ขึ้นไปเพื่อเราจะได้สัมผัสกับสัตว์นะครับที่อยู่ในยุคซาฟารีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปลาโลมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณยายเดินมาใกล้ๆได้ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆสัมผัสได้ครับสัมผัสได้
นี่นี่นี่ปลาโลมาตัวใหญ่มาก
อ่าใช่ครับ อ่าและด้านนี้นะครับคุณยายจะได้เข้าไปสัมผัส
อะไรคะเนี่ย
อ่าไปผจญภัยกับเวซีแรปเตอร์นะครับกับโคคาโคล่าแรปเตอร์ Extreme นะครับ
อุยตายน่ากลัวไหมคะเนี่ย
อ่า น่าไม่น่ากลัวเลยครับแรปเตอร์ของผมนะดุนะครับทุกวันนี้ก็กินเด็กทุกวัน
เหรอ อุยตายแล้วเมื่อกี้คนแก่ใช่ไหม
อ่า อ่าก็บางทีก็ได้บ้างนะครับคุณยายเดี๋ยวเชิญเข้าไปสัมผัสด้านในก่อนเลยกับห้องนี้เลยนะครับผมเข้าไปเลยครับ
เข้าไปเลยเหรอคะ อุยตายแล้วน่ากลัวไหมเนี่ย
ด้านนี้จะเป็นห้องบีฟนะครับไปทราบที่ว่าปฏิบัติภารกิจอย่างไรนะครับที่ด้านใน
เหรอคะ นี้เหรอคะ ไหนล่ะ
เขาแอบอยู่ไหนไม่รู้นะครับอันนี้คุณยายต้อง
แล้วยายต้องไปยังไงล่ะเนี่ย
สัมผัสเอง อ่ะคุณยายเขาให้เราไปหาอาแท็กไง แล้วเราก็มีเวลาน้อยด้วยดิเราจะหาเจอไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยคุณยายมาแล้วมาแล้วมาแล้วยาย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 เฮ้ยยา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 ยตัวใครตัวมันละยายครับรอบนี้ แรปเตอร์ไล่แต่คุณยายนะ ไม่ต้องหากันแล้วกระเป๋าอะรอบเนี้ย
ตายน่ากลัว ตาย
คุณยายหมดแรงแล้วเอ้ยมีแรปเตอร์ พี่แรปเตอร์เล่นยายแล้วเรียบร้อย โอ้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวัน้นี้ยายเขาไปทำอะไรไว้กับพี่แรปเตอร์พี่แรปเตอร์เขาตามล่าแต่คุณยายผลสรุปว่าวันนี้คุณยายปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จนะครับ
โอ ไม่สำเร็จค่ะ
วันนี้นะครับเหนื่อยเลยคุณยายวันนี้ก็เสียใจด้วยนะครับกับคุณยายที่ปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จนะครับ
ใช่อยู่แล้ว โอ้ นั่นน่ะสิคะ
อ่าและ
โอ้ย
เราขอขอบคุณคุณยายมากที่มาเยี่ยมชมกับโคคาโคล่าแรปเตอร์ Extreme ของเรานะครับเดี๋ย้วคุณยายไปสัมผัสและไป
โอ สุดยอดค่ะ
รู้จักกับโซนต่างๆของเราอีกได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ยายก็ต้องขอขอบคุณคุณไผ่มากนะคะ
ครับผมคุณครับ
แหมคุณผู้ชมวันนี้ยายปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จครั้งหน้ายายไม่พลาดแน่ต้องจัดการมันใหญ่อีเจ้าทีเร็กเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเออเฮ้ย โอ้โหคุณผู้ชมเจ้าค่ะมันไม่หรอกคะกับประสบการณ์ความมันสุดฟินวันนี้ที่ยายได้พามาเที่ยวถ้าอยากจะสนุกตื่นเต้นเหมือนยายก็ต้องมาที่ไดโนเสาร์แพลเน็ตถนนสุขุมวิทแห่งนี้หรอกค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีปตท.วานิสาคลินิกเดอะบิวตี้อาร์ตน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกและร้านกาแฟณตลิ่งชันคอฟฟี่ที่คอยสนับสนุนให้ยายได้มาเที่ยวโชว์ความเก๋าลืมความแก่นะคะพบกันใหม่ยายหวังดีและรายการมนุษย์ป้าพาเที่ยวขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ต่อให้มันลุ้นระทึกแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปลุย ต่อให้มันหวาดเสียวแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปเอง
ขอดิพีถั่งเช่าผสมโสม เพื่อบำรุงร่างกาย เสริมสร้างสมรรถนะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ขอดิพีถั่งเช่าผสมโสม หนึ่งกระปุก สามสิบ เม็ด ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุก รวมมูลค่า สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่พิเศษตอนนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า